สำนักงานเกษตรจังหวัดระนอง ขอต้อนรับท่านเข้าสู่ จังหวัดระนอง เมืองในขุนเขาที่อุดมไปด้วยทรัพยากรดินอย่างแร่ดีบุก จนเกิดเป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ของประเทศไทยในอดีต และเป็นจังหวัดที่มีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ ภายใต้คำขวัญที่ว่า ขอคอดกระ ภูเขาหญ้า ก้าหยูหวาน ธารน้ำแร่ มุกแท้เมืองระนอง จังหวัดระนองเป็นจังหวัดที่ตั้งอยู่ริมฝั่งทะเลอันดามัน และเป็นจังหวัดที่ฝนตกชุกมากที่สุดในประเทศไทย เนื่องจากมีฝนตกนานถึง 8 เดือน จนได้ชื่อว่า เมืองฝน 8 แดด 4 โดยจังหวัดระนองมีพื้นที่ทั้งหมด 261,278 ไร่ มีพื้นที่ถือครองทางการเกษตรที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรจำนวน 639,262 ไร่ คิดเป็นร้อยละ 31.01 ของพื้นที่ทั้งหมด มีจำนวนครัวเรือนเกษตรกร 25,651 ครัวเรือน โดยแบ่งเป็นพื้นที่ปลูกพืชเศรษฐกิจที่สำคัญดังนี้ 1. ยางพารา มีพื้นที่ปลูกทั้งหมด 347,117 ไร่ 2. ปาล์มน้ำมัน มีพื้นที่ปลูกทั้งหมด 163,544 ไร่ 3. ทุเรียน มีพื้นที่ปลูกทั้งหมด 45,316 ไร่ 4. มังคุด มีพื้นที่ปลูกทั้งหมด 15,196 ไร่ 5. กาแฟโรบัสต้า มีพื้นที่ปลูกทั้งหมด 32,520 ไร่ 6. มะม่วงหิมพานต์ มีพื้นที่ปลูกทั้งหมด 5,193 ไร่ สำหรับบุคลากรภายใต้สำนักงานเกษตรจังหวัดระนอง มีอัตรากำลังทั้งสิ้น 68 ราย โดยมีการแบ่งงานภายในสำนักงานเกษตรจังหวัดออกเป็น 4 กลุ่ม 1 ฝ่าย ดังนี้ กลุ่มยุทธศาสตร์และสารสนเทศ ดำเนินงานเกี่ยวข้องกับแผนงานโครงการส่งเสริมการเกษตร งานสารสนเทศ การประชาสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับสำนักงานเกษตรจังหวัดระนอง กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิต ดำเนินงานเกี่ยวข้องกับการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิต การพัฒนาคุณภาพมาตรฐานสินค้าเกษตร กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเกษตรกร ในรูปแบบขององค์กรเกษตรกรและวิสาหกิจชุมชน กลุ่มอารักขาพืช พร้อมให้คำปรึกษาและแนะนำวิธีการป้องกันและกำจัดศัตรูพืช รวมถึงด้านการจัดการดินและปุ๋ย ฝ่ายบริหารทั่วไป เกี่ยวข้องกับการจัดทำและบริหารงบประมาณ และงานด้านการประสานงานราชการของสำนักงาน อีกทั้งยังมีเจ้าหน้าที่เกษตรตำบล ซึ่งถือเป็นกำลังหลักสำคัญในการทำงานส่งเสริมการเกษตร ประจำการอยู่ที่สำนักงานเกษตรอำเภอทั้ง 5 อำเภอ ได้แก่ สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองระนอง สำนักงานเกษตรอำเภอกระบุรี สำนักงานเกษตรอำเภอกะเปอร์ สำนักงานเกษตรอำเภอละอุ่น และสำนักงานเกษตรอำเภอสุขสำราญ โดยทั้งหมดมีการร่วมกันดำเนินงานภายใต้วิสัยทัศน์ เกษตรกรมีความเข้มแข็ง มีคุณภาพชีวิตที่ดี ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม และมีรายได้ที่มั่นคง ในการขับเคลื่อนงานส่งเสริมการเกษตรของสำนักงานเกษตรจังหวัดระนอง มีภารกิจเกี่ยวกับการส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร องค์กรเกษตรกร และวิสาหกิจชุมชน การส่งเสริมและพัฒนาเพิ่มศักยภาพการผลิต การแปรรูป การเพิ่มมูลค่า การพัฒนาคุณภาพสินค้าเกษตรและผลิตภัณฑ์ โดยการศึกษาวิจัย พัฒนา การกำหนดมาตรการและแนวทางในการส่งเสริมการเกษตร การถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านต่างๆ ตลอดจนการให้บริการทางด้านการเกษตร เพื่อให้เกษตรกรในจังหวัดระนอง มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีรายได้ที่มั่นคง สามารถพึ่งพาตนเองได้ โดยสำนักงานเกษตรจังหวัดระนอง มีศูนย์เรียนรู้ด้านการเกษตรในทุกอำเภอ เพื่อจัดให้มีการถ่ายทอดความรู้ การแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ตลอดจนการสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่น และการเรียนรู้ด้านต่างๆที่เกษตรกรสนใจ ได้แก่ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือสพก.ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน หรือสดปช.ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน หรือสจช.และศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเป็นกลไกในการขับเคลื่อนงานในพื้นที่ อีกทั้งสำนักงานเกษตรจังหวัดระนอง ยังส่งเสริมและสนับสนุนกลุ่มองค์กรเกษตรกร วิสาหกิจชุมชน ในการขับเคลื่อนงานตามโครงการส่งเสริมการเกษตร ได้แก่ กลุ่มแม่บ้านเกษตรกร กลุ่มยุวเกษตรกร กลุ่มส่งเสริมอาชีพ และอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน นอกจากนี้ยังมีการพัฒนากลุ่มแปลงใหญ่ ซึ่งมีจำนวน 55 แปลง 9 ชนิดสินค้า ได้แก่ ยางพารา ปาล์มน้ำมัน ทุเรียน มังคุด มะพร้าว มะม่วงหิมพานต์ กาแฟ ผึ้งโพรง และโคเนื้อ ในส่วนของพืชที่เป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ จังหวัดระนองได้รับตราสัญลักษณ์สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ GI จำนวน 3 ชนิดสินค้า ได้แก่ ทุเรียนในวง มังคุดในวง และกาแฟจังหวัดระนอง รวมถึงขณะนี้กำลังดำเนินการขอขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์จำนวน 1 ชนิดสินค้า ได้แก่ มะม่วงหิมพานต์ นอกจากนี้ สำนักงานเกษตรจังหวัดระนอง ได้ดำเนินการขับเคลื่อนประเด็นท้าทาย ตามแผนการขับเคลื่อนเกษตรมูลค่าสูง ภายใต้การส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่จังหวัดระนอง โดยชนิดสินค้าคือทุเรียนหมอนทอง และมีเป้าหมายในการพัฒนาคุณภาพผลผลิตทุเรียน โดยใช้ชื่อว่า เมืองฝน 8 แดด 4 ทุเรียนดีมีคุณภาพด้วย BCG โมเดล ซึ่งใช้กระบวนการถ่ายทอดความรู้ตามกระบวนการโรงเรียนเกษตรกรในพื้นที่ทั้ง 5 อำเภอในจังหวัดระนอง ซึ่งเป็นการจัดกระบวนการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม ยึดเกษตรกรเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ โดยมีพื้นฐานจากประสบการณ์และความต้องการของเกษตรกร มีการวางแผนการปฏิบัติจริง มีการสำรวจ ติดตาม วิเคราะห์ และสรุปผลการเรียนรู้ ดังนั้นโรงเรียนเกษตรกรจึงเป็นเครื่องมือและแหล่งเรียนรู้นอกระบบ ที่จะพัฒนาเกษตรกรให้เป็น smart farmer ด้านการเกษตรได้ โดยยึดหลักการของโรงเรียนเกษตรกรในการฝึกปฏิบัติตั้งแต่ต้นน้ำ นั่นคือการเรียนรู้ร่วมกันในแปลงปลูก กลางน้ำ เน้นเรื่องการจัดการศัตรูพืชแบบผสมผสานไปตลอดฤดูการเพาะปลูก โดยมีนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรเป็นพี่เลี้ยง เพื่อให้เกษตรกรมีความรู้และทักษะทางเทคนิคที่เหมาะสมกับกระบวนการโรงเรียนเกษตรกร และสามารถนำไปใช้ในการปฏิบัติงานในอาชีพทางการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพ
การส่งเสริมการเกษตรของจังหวัดระนองสำนักงานเกษตรจังหวัดระนองได้ยึดเอานโยบายของรัฐบาลนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นโยบายของกรมส่งเสริมการเกษตรรวมถึงนโยบายของจังหวัดระนองซึ่งขับเคลื่อนโดยผู้ว่าการจังหวัดมาเป็นแนวทางในการส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่โดยเน้นการบูรณาการการมีส่วนร่วมกับหน่วยงานรวมถึงเกษตรกรและก็สถาบันเกษตรกรในพื้นที่เพื่อที่จะขับเคลื่อนงานส่งเสริมการเกษตรให้มีความมั่นคง และมีรายได้แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของเกษตรกรในทุกมิติเพื่อให้เกิดความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนในภาคการเกษตรในระยะยาวต่อไป
จากการขับเคลื่อนงานตามนโยบายกรมส่งเสริมการเกษตรของสำนักงานเกษตรจังหวัดระนอง ส่งผลดีต่อการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตร ให้สามารถปฏิบัติงานได้อย่างรวดเร็ว เกษตรกรมีความเชื่อมั่นต่อเจ้าหน้าที่ และให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ทำให้เกษตรกรสามารถนำไปปรับใช้ในการทำการเกษตรในพื้นที่ของตนเอง ในเรื่องของการวางแผนการผลิต การบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ การลดต้นทุนการผลิต รวมถึงการวางแผนการตลาด ส่งผลให้เกษตรกรในจังหวัดระนองมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีความมั่นคงด้านอาชีพ และสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนต่อไป